สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องจินดาไลฟ์สไตล์นะครับ เป็นกิจวัตรประจำวันนะครับสำหรับวันนี้จะพา เพื่อนๆ นะครับมา กินแหนมนะครับ เป็นอาหารง่ายๆสำหรับผมในมื้อเช้ามื้อนี้นะครับ มื้อนี้ของผมมีแค่นี้นะครับ มีแหนมสองแล้วก็ ข้าวเหนียวอีกห่อหนึ่ง นะครับ นี่ครับ มาชิมพร้อมกันเลยครับ มากินพร้อมกันเลยครับ วันนี้ขออนุญาตใช้มือนะครับ ผมล้างแล้วนะครับ เอาไม้ออกแล้ว นะครับอ่ะ ใช้ไม้หน่อยก็ได้ จะได้ยาวหน่อย นี่ แล้วก็ ลูกโดด นี่มา อืม ฉ่ำ เปรี้ยวนิด มันมัน กลมกล่อม อืม อร่อยอย่าบอกใครเลยพี่น้องครับ เจอลูกโดดไปเม็ดหนึ่งนี่ เลือดสูบฉีดเลย ต้องเจอข้าวเหนียวหน่อย ต้องข้าวเหนียวนิดนึงครับเผ็ด มันสุดยอดพี่น้อง แค่แหนม <coughs> สองไม้นี่ก็อิ่มแล้ว แต่ เอาข้าวเหนียวมาเพื่อที่จะดับเผ็ด กระเทียม อืมเข้ากันดีมาก ลูกหนึ่งหมดแล้ว ลูกที่สอง อิ่มนะครับ <coughs> วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่น้องทุกคนที่มารับชมเป็นกำลังใจนะครับ หวังว่า ผมจะได้รับ กำลังใจดีๆจาก พี่น้องเช่นนี้ตลอดไปนะครับสำหรับเพื่อนใหม่ เข้ามาถึงก็ ฝากติดตัวให้ครบจบทุกอย่างด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ